ครับ มื้อนี้ก็มาขึ้นเขาไปหาหน่อไม้ครับ สิเอาหน่อไม้ไปให้แม่เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้จักหน่อย ไปครับไป จักว่ามื้อนี้สิหมานบ่น้อ เบิ่งครับ ทางขึ้นเขา ฮอยคนขึ้นแล้วครับ เขาถางทางไว้ย่างแล้ว จักสิเหลือบ่ ผมมานี่ก็บ่ายโมงสิบ่าย 2 แล้วเด้เนี่ย เบิ่งเขาถางทางเข้าไปแล้ว เอา จั่งใดก็เบิ่งก่อนแหละเนาะ ไป เอาแล้ว เหลียวเห็นแต่ไกล มาหาหน่อไม้ มาพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนมันเห็ดอีหยัง โอ้ย แต่กินบ่ได้ดอก กินบ่ได้ เห็ดเมาอีกละ เอ้ย หลงดีใจ ว่าแต่หาหน่อไม้สิได้เห็ด โอ้ย โอ้ย หลายเลยครับเนี่ย โอ้ คันกินได้นี่เหมาะเลยนี่ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ จักว่าผมมาหมานอีหยังนำฝนเนาะครับ ขึ้นเขายามใดฝนก็ตกยามนั้น อันนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วครับ เริ่มลงเม็ดแล้วเนี่ย มืดมาแล้วตรงเนี้ย แต่นี่ก็ปล่อยๆ แล้ว โอ้ย เอาโทรศัพท์ถ่ายครับ มันกันน้ำบ่ได้ มันสิเก็บภาพบ่ได้อะนะ รอบที่แล้วก็เกือบพลาดแล้ว โทรศัพท์ผมดับไปเลย ดีมันคืนมาได้ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งข้างในนี่ก่อน สิมีบ่ อุ้ย ป่ารกครับ ป่ารกมาก โอ้ เบิ่งหม่องนี้แล้วก็ยังบ่มีครับ หรือสิเป็นหยังเขาว่าบ่เหรอ ยามหาหน่อไม้ได้เห็ด หาเห็ดสิได้หน่อไม้ มันบ่หมานจักเทื่อ เอา บ่มีแล้ว เดี๋ยวไปหม่องใหม่ โอ้ เบิ่งป่าหม่องนี้ผมสิบุกแตกบ่น้อครับ ฮกเด้ สิไปทางไหนล่ะ เครือก็หลาย หนามพร้อม เออ เอา ไป มันบ่มีหม่องไปก็ไปนี่ละ โอ้ย หนามเกาะ เอา โอ้ จักหนามจักเครือ หันตัว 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 เออ เอา ไป เว้ย เครือมันเกาะขา โอ้ย ไป ไป ไปต่อ โอ้ย ดีเนาะ โทรศัพท์บ่ถืกหิน ครับ มันหกคัก โอ้ สิบุกแตกบ่ล่ะ หอบแล้วเด้อตอนเนี้ย เบิ่งครับ ผมมาพ้อแต่รอยเขาเจ้าเอาแล้วนะ เพิ่นหักไปเบิดแล้ว นั่นก็หักแล้ว มาทีหลังเขาสิครับ เขามาแต่เช้า ผมเรามาบ่าย 2 เบิ่งครับ รอยเอาหมดแล้วเนี่ย เบิ่ง รอยหัก อ้าว หมด หมด เอาละครับ สิ่งที่ผมหวังไว้ก็เป็นจริงแล้ว มาหาหน่อไม้ ผมมาพ้อเห็ดอีหลี เอา เบิ่งเอา เฮ้ย นี่กินได้ครับนี่ เห็ดนี่ นี่แหละที่ต้องการนะ เอามาละดอกหนึ่ง ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้นะเนี่ยนะ เอาละผมมา <laughs> เอาละ หน่อไม้บ่ได้ก็ได้เห็ดละ ดอกหนึ่งก็เอา พอได้ป่นนะครับเนาะ เอาก่อน จังใดก็เอา อุปกรณ์เตรียมมาพร้อม โอ้ เห็นหลายๆ เด้อ เอา อาจสิมีหมู่ก็ได้นะเนี่ย ถือว่าได้อยู่นะ เหลาตีนเลย ว่ามันติดดิน ทำความสะอาดไปด้วยเลย พอฮอดบ้านก็ไปล้างอย่างเดียว ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง โอเคอยู่นะ ได้ครับ ได้ยังสิ โอ้ย หมาหนึ่งดอก ครับ อันนี้ก็เห็ดนะครับนี่ แต่หากว่ากินบ่ได้หรอกมั้งครับ ผมบ่ฮู้จักครับเห็ดหยังวะ มีเรื่อยๆ ทั้งพุ่นก็มีอีกนะครับ มีเรื่อยๆ แต่มันบ่แม่นแนวที่ว่าผมฮู้จักนะครับ หลายอยู่เด้อครับนี่ 10-20 ดอกหมดแล้วเนี่ย ขาวๆ นี่แม่นหมดเลยครับ อ่ะ มาพ้อหน่อไม้อยู่ครับ หน่อน้อยๆ แต่ก็สิเอาอยู่ดอกครับ เพราะว่าเลือกหลายมักสิบ่ได้นะ ล่ำโลดละ อ่ะ จักหน่อยก่อน มันแก่นบ่ ได้อยู่ดอกเนาะ มดก็หลาย มันเป่าไว้อยู่ ฝนก็ตกเลยครับเนี่ย ก็คิดท้ายได้โดนปานใดเนี่ย ยังบ่มีเงินซื้อกล้องอยู่ครับ คันมีเงินสิซื้อกล้องกันน้ำได้พร้อม ถ่ายเบิ่งยามมาหาหน่อไม้ ฝนตกก็บ่ต้องย้าน อันนี้บ่ได้ ฝนตกแน่ก็ต้องฟ้าวปิดแล้ว โอ้ย มด มด ได้หลายหน่ออยู่ ได้หลายครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดหน่ออยู่ครับกอเนี่ย เก็บเล็กผสมน้อยครับ เดี๋ยวไปต่ออีก ไปครับ ไปหาต่ออีก ได้ละเจ็ดหน่อ อ๋อ เดี๋ยว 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 ทางนี้อีกแล้ว อีกแล้ว เห็นบ่ครับ ขาวๆ นั่น มันแม่นบ่ล่ะ หือ เอา ซูมจักหน่อย นั่นเด้ นั่นเด้ หมานซะน้อ หมานซะน้อ เอ้ย เอา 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 เห็ดอีกแล้ว แต่ก็อีกแล้วคือเก่า เห็ดที่กินบ่ได้ โอ้ยเนาะ คันว่าแม่นเห็ดกินได้เนี่ย ผมฟลุกเลยเด้มื้อเนี่ย โอ้ยเนาะ บ่ได้ บ่ได้ครับ โอ้ย หลงให้ดีใจอีกแล้ว มองเห็นแต่ไกล ไปต่ออีก มื้อวันก่อนที่ผมขึ้นมาครับ หน่อไม้มันก็เริ่มออกแล้ว แต่บัดนี้คนก็บ่หลายปานใด คนยังบ่ได้ขึ้นมาหาครับ ว่าจั่งซั้นเลยก็ได้ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมต้องย่างเลือกได้นะ หาแต่หน่อใหญ่ๆ เนี่ย แต่มามื้อนี้ คนเขาขึ้นมาหากันแล้วครับ เขาเริ่มหาแล้ว ชาวบ้านเริ่มหาแล้ว ผมก็เลยเลือกบ่ได้ <laughs> ผมก็เลยต้องเอาหมดเลย หน่อน้อยผมก็เอา <laughs> อีกอย่างคือตอนนั้นตั้งใจมาหาเห็ดนำเนาะ มาหาเห็ดมันก็เลยบ่อยากสะพายหนักอะนะ มันสิต้องย่างไกล แต่นี่มื้อนี้ตั้งใจมาหาหน่อไม้ แต่หน่อไม้บ่มีให้เอา ผมก็ต้องเอาหน่อน้อยๆ ก็เห็นผมก็เอาหมดละ คันซั้นบ่ได้เนาะ <laughs> เลือกบ่ได้แล้วเด้ มื้อนั้นเจ้าของเลือกได้นะ แต่ก็บ่ได้เด้มื้อนี้ รูดเลย รูดเลย เนี่ยครับ เห็นกอละหน่อผมก็เอา <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ หน่อก็ถือว่าบ่น่าเกลียด <coughs> ได้อยู่ โอ้ย มาเบิ่งครับนี่ครับ เป็นตาเสียดายบ่เนี่ย แล้วเพิ่นมาหาแล้วบัดนี้หักไว้ แล้วลืมเลยเนี่ย ลืมหม่อง หลายหน่อเลยเนี่ยครับ น่าเสียดายนะครับเนาะ เสียถิ่มซื่อๆ เลย โอ้ เสียดายอยู่ เนี่ย ส่วนมากก็เป็นจั่งซี้หลาย ก็เห็นหลายอยู่ครับ ที่ว่าพอมาหาแล้วก็ลืมหม่องไว้ ผมก็เคยคือกันแหละ <laughs> มาอีกแล้ว แม่นบ่ครับ อุ้ย ผมว่าแม่นนะ เห็ดครับ เห็ด ได้อีกแล้วนี่ อีกดอกหนึ่ง นั่น เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อยไปเลยเนาะ โอ้ย คือจั่งเฮ็ดคลิปนี่แหละ ค่อยๆ เก็บเอาเทื่อละหน่อยเอา <laughs> ได้สองดอกเลยเนี่ย มาหาหน่อไม้อะ ได้เห็ดสองดอกแล้ว <laughs> เอาครับ เก็บอย่างเดียวผม หน่อไม้ก็เอา เห็ดก็เอานะครับเนาะ อันนี้ก็มาเห็นหน่อไม้อีกแล้ว เอาหน่อไม้ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ มีจักหน่อบ่ก่อนเนี่ย อยู่ข้างในครับ ข้างในก็มีอีก ขนาดหลบลี้อยู่ข้างในก็ยังสิเอาเนาะ หมอที่สิจ่มอยู่เนาะ <laughs> โอ้ย เอาจังได๋ล่ะ โอ้ย โอ้ย ดันมาจากข้างใน แข็งแท้ เดี๋ยวๆ ขออนุญาตวางกล้องก่อน เอายากข้างใน สองมือช่วยกัน เออ ได้ละ ยังอยู่ข้างในอีกหน่อหนึ่งครับ ยากบ่ได้ก็เอาเด้อเดี๋ยวนี้ หาบ่ได้แล้ว โอ้ย เอา ได้อยู่ <laughs> มีเนื้อบ่นี่เนาะ ได้แต่ปลายบ่ ได้อยู่ครับ ก่อนนี้ก็ได้อีกครับ เจ็ดหน่อครับ เก็บเล็กผสมน้อยไป ว่าสิเอาให้เต็มถุงเนี่ย สิได้บ่ แต่ผมเอาถุงมาสองถุงพุ้นเด้ <laughs> แต่ถุงเดียวจักสิแบกไหวบ่ สิเต็มบ่ ว่าซั่นก่อนเนาะ ไปต่อครับบัดนี้ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเป็นใจแล้วครับ ฝนบ่ตกแล้ว ฝนหยุดแล้ว แดดออกแล้วครับ อุ่นใจได้ สิได้ถ่ายให้เบิ่งแบบยาวๆ แหน่จักหน่อย บ่ต้องย้านเปียก ได้เห็ดสองดอกแล้วครับ ย่างมา พอได้เห็ดแล้วสายตาก็มักเหลียวหาแต่เห็ดเด้ครับบัดนี้ นี่ จั่งซี้ก็มาพ้อจั่งซี้เลยเนี่ย เห็นบ่ครับ เห็ดหลายหลาย แต่มันจักว่าเห็ดอีหยัง บ่ฮู้จักครับ บ่กล้าเก็บ หลายอยู่เด้เนี่ย จักเห็ดหยัง โอ้ ลองมึง โอ้ย คือสิบ่ได้ดอก จักเห็ดหยัง สายตาก็ดีดีเด้อบัดทีนี้ พอได้เห็ดแล้ว เริ่มเมินหน่อไม้ <laughs> นิสัยเสียนะครับนี่สิ เดี๋ยวก็สิอด <laughs> นั่น หม่องนั้นก็เห็นอีกแล้ว แต่มันบ่แม่นเห็ดที่ว่ากินได้เนาะ มันสิเป็นเห็ดเมา เห็ดที่ว่ากินได้ก็จักอยู่ไสดอก เอ้า ลืมไป มาหาหน่อไม้ตัวนี้ ไปหาหน่อไม้ต่อ มาพ้อหน่อไม้ครับ เอาหน่อไม้ก่อน หน่อบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอเอาได้อยู่ครับ เลือกหลายบ่ได้ เดี๋ยวสิบ่ได้ไปเป็นของขวัญวันแม่ <laughs> ย่างข้างนอกก่อน โอ้ ได้ส่ำนี้แหละ ได้สามหน่อ เอ้า สามหน่อก็เอา เนาะ เอาหมดละ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปกันเทิงนะครับ ย่างขึ้นไปทางนี้แหละ ไปเบิ่งอีกจักหน่อย ชันได้จักหน่อยครับตรงนี้ เทิงเขาก็เงียบคือเก่าแหละครับ เพราะว่าผู้คนที่ว่ามาหา เขาก็สิมาหาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ประมาณเที่ยงเขาก็สิลงแล้ว เที่ยงแล้วเขาก็ลงเขาไป เขาก็ไปต้มไปปอกกัน แต่ผมน่ะมาตอนออกจากบ้านก็เที่ยงไป ว่าสิขึ้นมานี่ก็บ่าย 2 เวลาเดิม มันก็เลยเงียบ ได้ยินเสียงเจ้าของหอบ เออ เนาะ อื้อหือ ชันครับ ตรงนี้ชัน ดีได้หน่อไม้บ่กี่หน่อ มันก็เลยขึ้นง่ายหน่อยจักหน่อย ครับ สูงๆ พุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมถืออีหยังดึงไว้เนี่ย โอ้ย หนาม เอา โอ้ย เกาะแค่ หลัง โอ้ย หนาม เกาะ โอ้ย เกาะมา โอ้ย เหงื่อออกหมดเลย ฮ้อนครับ ฮ้อน เมื่อยอีหลี <laughs> นี่หัวแต่ย่างขึ้นมาเนี่ย เหงื่อผมเปียกหมดแล้วเนี่ย บ่แม่นน้ำฝนนะครับนี่ เหงื่อคักๆ เอา เดี๋ยวเอาหนามออกก่อนครับ เดี๋ยวสิพาไปต่อ อีกไกลครับ อีกไกล พี่น้องเอ้ย โอ้ เสียเวลากับหนามมันเกาะผมเนี่ย บ่ออกจักเทื่อ เกาะเสื้อสิขาดแล้วเนี่ย เอา เบิ่งเห็นปะ อู้ เสื้อก็แฮงเสื้อราคาแพงเด้เนี่ย บ่แม่นสิได้ง่าย ผมซื้อปุ๋ยครับ เสื้อนี่ต้องซื้อปุ๋ย หมดหลายพันเด้จังได้เสื้อตัวหนึ่งเนี่ย บ่แม่นถูกๆ หาตามท้องตลาดก็บ่ได้ หนามก็ยังมาเกาะไปอีก แม่นมันอยากได้บุ โอ้ย เกาะเจ็บจ้ะ ดึงรถนะ เอา เอา ออกจากหลังมาหาแขน โอ้ย โอ้ย เอาไป โอ้ย เสื้อเป็นขุยเบิด โอ้ เสื้อผมก็ราคาหลายพัน กูสิได้มาซื้อปุ๋ยก็ โอ้ หลายพันนี่ หลายพันบาทจังได้เสื้อตัวหนึ่งเนี่ย หาซื้อกับตลาดบ่ได้ ยังมาเกาะอีก สิขาดอีกอะ โอ้ย เสียเวลาคราวหนึ่งคือกัน ไป เดี๋ยวไปต่อนะครับเนาะ นะครับ ได้อีกหน่อหนึ่งตรงนี้ อ๋อ เอายากแท้ หน่อสองหน่อครับ ค่อยเอาไป ได้หม่องละหน่อสองหน่อ โอ้ ละหน่อสองหน่อก็เอา เอาหมด เอาหมด หม่องนี่ก็มีอีกสองหน่อครับ โอ้ย เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เอาได้ปะล่ะ โอ้ย เอายากนะครับ แก่นบ่ หักเลย หักหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมง 36 นาที อยู่บนเขาครับ ก็หน่อไม้ได้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวสิไปหาต่ออยู่ เพราะว่าเฮามาทีหลังเพิ่น เฮามาตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วเนาะ เขาเจ้ามาแต่เช้า ไปครับ เดี๋ยวไปหาต่อ ไป ได้น้อยเดียว แต่ก็หนักอยู่ ย่างไปย่างมาสิละ เอ้า โอ้ยเนาะ ลืมกล้องไหม เอากล้องก่อน ครับ ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดข้างล่างแล้วครับ ก็ตอนนี้เวลาก็ 16 นาฬิกา จักนาทีนี่ 10 กว่านาที ก็ 4 โมงกว่าๆ ครับ ลงละ เพราะว่ามันมืดครับ ข้างเทิงก็มืดแล้ว เพราะว่าต้นไม้หลาย นี่ครับ ได้มาก็ได้หน่อไม้ประมาณนี้แหละครับ หน่อไม้ ก็สิพอได้เป็นของขวัญวันแม่อยู่ครับ แล้วก็ได้เห็ดมาหน่อยนึง เห็ด อันนี้กินได้อยู่ เห็ดนี่ รู้จักอยู่ เห็ดกินได้ครับเนี่ย ได้มาหน่อยนึง พอตำป่นนี่แหละครับ แต่ไอเนี่ย ผมบ่ฮู้จักเนี่ย เห็ดเนี่ยผมเก็บมาพร้อม เฮ้ย จักสิเอาบ่บุ แต่เห็นฮอยแบบเหมือนพวกหอยพวกหยังมันกินอยู่นะ แต่บ่ฮู้ว่ามันกินแล้วมันหงายท้องอยู่บ่หรือจั่งใด แต่ว่ามันกิน <laughs> ผมบ่ฮู้จักเห็ดหยังครับ กำลังตัดสินใจครับว่าสิเอาไปดีบ่เนี่ย นะครับ ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 4 ชั่วโมง ก็คือเก่าครับ บ่ค่อยหมานปานใด คนหากินบ่หมานนะครับเนาะ จั่งใดก็คือเก่า ตอนนี้ข้างเทิงนี่ก็เริ่มมืดแล้วครับ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำ แล้วบัดนี้มันก็เป็นตอนแลงนำครับ มัน 4 โมงแลงแล้วเนาะ มันก็เลยอากาศสิเป็นจั่งซี้แหละ อากาศเย็นครับ เย็นเงียบ มีแต่เสียงนก กับเสียงฝนกำลังสิตกนี่แหละ แซ่ๆ ลงมาเนี่ย กะเห็ดไอ้เหลืองๆ นี่ผมว่าสิบ่เอาไปดอก ไปก็ถึงกินได้ผมก็บ่กินดอก บ่กล้ากิน เอาเป็นว่าเอาไว้นี่แหละเนาะ ถิ่มไว้นี่แหละ เอาแต่แนวเฮาเอาไปได้ดีกว่า เพราะว่ามันก็เหลือระยะทางอีกไกลเติบกว่าที่ฮอดไฮ่เจ้าของ ได้ยินบ่ครับเสียงฟ้า เสียงฟ้าฮ้องครับ มันเริ่มที่ไล่เฮาแล้ว <laughs> บอกว่าฟ้าวลงไปเด้อ สิตกแล้วว่าซั่น เดี๋ยวลงไปแล้วครับ ตอนนี้เนาะ สรุปเห็ดตัวนี้ก็เอาถิ่มครับ เอาแต่เห็ดที่เฮากินได้ แล้วก็เอาหน่อไม้ไป เท่านี้พอละ ไปให้เป็นวันแม่ เอ้ย ของขวัญวันแม่เนาะ เอ้ย ไม่แม่นดิ เออ แม่น แม่น ของขวัญวันแม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ